This Close to Elder innovation is an innovation that manages public services for seniors in need of seamless medium-term care from hospitals and for at-risk groups at home, so that they are rehabilitated, cared for, and effectively safeguarded via an integrated collaboration between local bodies and communities. For this innovation, it's not just about providing day-to-day care for the elderly. There are also home visits to support caregivers and families, as well as alternative activities. The latter includes pickups, shuttle services. Upon arrival, they will undergo blood pressure measurement, health checkup, and be provided with daily care services, both by group and individually, using each user's care plan. Each day, important activities of physical and mental rehabilitation, such as movement training, art making, social activities such as shopping at the market, merit making, and relaxing activities such as watching TV, herbal food spa, with 2 snacks and 1 lunch meal provided. There are also counseling for at-risk groups and drop-off service in the afternoon. The center is open 2 days a week, Tuesdays and Thursdays. The fee is 100 baht per day, as to share costs with the municipality.
ก็ผมคิดในใจมานานแล้วว่านะครับว่าจะทำอย่างไรดีนะกับการบริหารจัดการผู้สูงอายุนะกลุ่มติดบ้านนะและกลุ่มซึมเศร้ามันเป็นโจทย์ที่ท้าทายกับผมมาเพราะระเบียบเทศบัญญัติของเทศบาลในประเทศไทยไม่เอื้อให้องค์กรท้องถิ่นบริการได้เสมอไปและเมืองไทยเราก็ไม่มีระบบประกันการดูแลทำให้การจัดการบริการเป็นแบบที่รัฐจะต้องลงทุนมากแต่ผมก็ไม่ท้อนะครับผมคิดหาทางออกอยู่เสมอจนมาเจอกับแรงกระแทกจากปัญหาเช่นผู้สูงอายุในตำบลทับมาฆ่าตัวตายและอยู่บ้านตามลำพังคนเดียวนะครับซึมเศร้าเครียด ผมนึกคิดว่าถ้าเราไม่ทำในวันนี้แล้วใครจะทำครับ
สิ่งสำคัญที่สุดของทางเทศบาลตำบลทับมาของเรานะคะ เราไม่ได้มีบริการแค่ศูนย์ Day Care Center เรายังมีโปรแกรมสนับสนุนผู้ดูแลผู้สูงอายุในกลุ่มสมองเสื่อมและซึมเศร้า ในชื่อว่า Dementia Cafe เพื่อช่วยให้ผู้ดูแลได้รับการสนับสนุนทางกำลังใจและความรู้ในการดูแล ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลไม่เคยทำมาก่อน และได้รับผลตอบรับจากประชาชนดีมากค่ะ
ชอบจ้ะได้มา พบปะพูดคุยกันได้เจอคนใหม่
แล้วทำอะไรบ้างคะวันนี้
ทาสี
ทาสี
แช่น้ำแช่เท้า
แช่เท้า
เมื่อก่อนนี้ผมเดินต้องเกาะ ข้างฝา เดี๋ยวนี้บางครั้งผมเดินมาต้องใช้ไม้ มาต้องเกาะ เดินเข้าห้องน้ำไปครัวไปหาข้าวกิน
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ดีหมดทุกคนนะการกินการอยู่ใดก็ดีหมด ใช้สอยอะไรก็ดี ให้ความสนใจ สนุกสนานด้วย
ปูก็เป็นอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลทับมานะคะเรามีความที่อยากดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วก็เลยมานั่งคุยกับทางเทศบาลโดยเทศบาลกับชุมชนคุยกันด้วยความที่จังหวัดระยองเนี่ยเป็นเมืองนิคมอุตสาหกรรมมีความเป็นเมืองสูงดังนั้นกลางวันเนี่ยลูกหลานไปทำงานผู้สูงอายุก็จะอยู่คนเดียว
อยู่บ้านนี่เหงา อยู่นี่มันร่าเริง สนุกสนาน มีความสุข ดีมากเลย
ดีมาก ดีกว่า มากเลยจริงๆพูดไปแล้วมัน
ตื้นตัน
บอกลูกเขาก็บ่ได้ว่าอีหยังเขามีแต่ว่ามีแต่ปล่อยแม่มา
ก็เลยคุยกันว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงหลายเทศบาลก็ไม่พร้อมจะลงทุนเพราะหมายถึงราคาที่ต้องจ่ายนะคะวันนี้ก็ได้โจทย์จากเทศบาลว่าอยากจะช่วยกันผลักดันให้มีบริการกับผู้สูงอายุกลุ่มที่ต้องการฟื้นฟูกลุ่มเสี่ยงสมองกลุ่มที่ต้องพึ่งพิงให้บริการแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเราก็เลยเป็นที่มาว่าเรามีอาสาสมัครมาช่วยกันในงานนี้เยอะมากและทำให้ราคาที่ต้องจ่ายในวันนี้ไม่แพงอย่างที่คิดเพราะเทศบาลกับชุมชนร่วมมือกันค่ะ
ดีมาก
อะไรว่าทุกวันนี้ดี
ได้ความรู้ได้ความสนุกสนาน
อย่าอยากอยู่กับเจ้าที่ด้วย <laughs>
ได้หัวคิดไปทำอะไรต่างๆที่จะเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะลุงไปศูนย์ day care เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับทั้งสุขภาพร่างกายสุขภาพ จิตใจดีขึ้นแล้วก็วิธีการเข้าสังคมก็ดีขึ้นครับ อารมณ์แกก็ดูสดชื่นขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้สภาพครอบครัวของเราเองก็ดูทุกอย่างมันดีขึ้นหมด ครับโดยรวมก็ดีขึ้นหมดทุกอย่าง
อยากให้ทุกๆครอบครัวลองไปใช้ศูนย์บริการ day care ดูค่ะดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงมั่งป้าน้อยไปที่ศูนย์ day care
ก็เห็นว่าเพลิดเพลินดี
เหรอ แล้วแกมาถึงบ้านแกมีความสุขดีไหม
ยายเขาปากลับมาก็เห็นมีอารมณ์ดีทุกวันเนี่ยจะได้ไม่เหงาจะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้า
ป้าน้อยแกหายปวดเข่าหรือยังตอนนี้แกดีขึ้น
เอ๊ะไม่เห็นบ่นเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็ไปเฮ้อไปได้ทำกิจกรรมกรรมนู่นกรรมนี่หมอเขาก็ ทำเป็นกันเองหมดทำอะไรก็ทำด้วยกันพาทำนู่นทำนี่เขาก็เพลิดเพลินได้คุยกับเพื่อนบ้างทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจะได้ไม่ซึมเศร้าไม่จะได้ไม่เหงาคนเฒ่า
ในฐานะที่เราเป็นชุมชนเนาะเราก็มีบทบาทที่ว่าจะช่วยในเรื่องการค้นหากลุ่มเป้าหมาย ถ้าครอบครัวไม่ไว้ใจหรือกังวลใจเนี่ยเราต้องช่วยกันแนะนำอธิบาย การให้พ่อแม่ไปรับบริการที่ศูนย์ดูแลมันมีประโยชน์อย่างไร อบรมให้ความรู้แล้วก็หรือไม่ก็สงเคราะห์คนที่ติดเตียงไปเลย เราไม่เคยคิดเลยว่ายังมีผู้สูงอายุอีกเยอะแยะมากเลยที่มีปัญหาซับซ้อน และก่อนหน้านี้เราไม่มีบริการอะไรเลย ก็ได้แต่เหงาอยู่กับบ้าน แล้วก็ซึมเครียดหรือบางคนก็จากที่เดินได้ก็เป็นเดินไม่ได้
ตอนนี้ชุมชนของเราก็ได้มีการประชุมวางแผน ค้นหาเคส ส่งต่อไปยังศูนย์เพื่อไม่ให้มีใครตกหล่นครับ
ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุง เขาบริหารกล้ามเนื้อปาก บริหารแก้มการใช้ใบหน้าค่ะ feel ของการใช้ใบหน้า การขยับ
ในฐานะนักวิชาชีพ เรายอมรับว่าเป็นประเด็นที่ท้าทายมากค่ะ เพราะเราเตรียมทีมเตรียมความรู้มากว่า 1 ปี มีการฝึกอบรม แล้วก็มีการร่วมกันออกแบบกิจกรรมในโปรแกรมการบริการ แล้วก็มีการเรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกันกับชุมชน ฝึกทักษะในการจัดบริการในรูปแบบใหม่ ที่เทศบาลและชุมชนน่ะไม่เคยทำมาก่อนเลย เราได้ก้าวข้ามข้อจำกัดเยอะมาก นวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน ขยับรูปแบบบริการ และการจัดบริการอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าทำไปปรับไปจนกว่าจะได้รูปแบบที่ลงตัวที่สุดค่ะ
At Thap Ma Subdistrict Municipality, Rayong Province, we sincerely hope to see smiles and laughter. Sometimes we notice tears of gratitude. We are committed to continuing to provide services, and in the future, we plan to expand our services to cover caregivers in the community, whether food delivery, transportation service to hospital, or substitute caregivers, to make all the seniors and their family realize that none of them will be left behind and will leave no one behind.